สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่ามือที่ดีควรเป็นเช่นไร มือที่ดีจะต้องประกอบด้วยเนินที่ดี เส้นที่ดี ซึ่งแต่ละเนินแต่ละเส้นก็จะมีความหมายที่แตกต่างกัน เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า แต่ละเนินแต่ละเส้นเป็นอย่างไร เนินที่ดีก็คือเนินที่เหมาะสมไม่สูงเกินไป ไม่แบนหรือแฟบไม่ยุบเกินไป เป็นความสูงที่เหมาะกับมือนั้นๆนะครับ เนินแรกคือเนินพุธ เนินพุธจะให้เกี่ยวกับเรื่องสติปัญญาความเฉลียวฉลาดการเจรจา ถ้าไม่สูงไม่ต่ำเกินไปหรือมีความพอดีเนี่ยก็จะทำให้ สติปัญญาการพูดคุยการติดต่อเจรจาก็มีความสมบูรณ์สูง ส่วนเนินต่อไปคือเนินอาทิตย์ เนินอาทิตย์จะอยู่ใต้นิ้วนางนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง เกียรติยศชื่อเสียงเครดิต ถ้าของใครมีไม่สูงไม่ต่ำเกินไปก็จะเป็นผลดีนะครับ เนินต่อไปก็คือเนินเสาร์ เนินเสาร์จะเป็นเรื่องของความ วิตกกังวล ความเครียด ความมุ่งมั่น ความตั้งใจ เนินต่อไปก็คือเนินพฤหัส เนินพฤหัสจะเป็นเรื่องของอารมณ์นะครับ เป้าหมาย ความตั้งใจ สิ่งที่มุ่งหวัง รวมถึงอำนาจการปกครองจะอยู่ที่เนินพฤหัส ต่อไปก็คือเนินอังคารต่ำ เนินอังคารจะต่ำจะเป็นเรื่องของความกลัว ความกล้า ความกล้าในการตัดสินใจ ต่อไปเนินอังคารสูง เนินอังคารสูงจะบอกถึงเรื่องของความอดทน ความแข็งแรง ความพยายาม ต่อไปเนินจันทร์ เนินจันทร์จะบอกถึงเรื่อง ความคิด การวางแผน จินตนาการ การเดินทางไกล และก็เนินศุกร์ จะบอกถึงเรื่องของสุขภาพ ความสมบูรณ์ของครอบครัว ซึ่งจากเนินที่กล่าวมาแล้วเนี่ย ถ้าใครที่มีมือที่มีเนินสมบูรณ์ ไม่แฟบเกินไป หรือไม่ นูนสูงจนโอเวอร์โอเวอร์เกินไปเนี่ย ก็จะส่งผลให้เจ้าของมือมีความสมบูรณ์ในด้านต่างๆของชีวิตนะครับ ต่อไปเมื่อมีเนินที่สมบูรณ์แล้ว ก็ควรจะมีเส้นที่ดีเช่นกัน เส้นแรกคือเส้นชีวิตที่ควรมีนะครับ เส้นชีวิตควรจะคมชัดลึก แล้วก็ยาวจนสุดมือ ไม่สั้นไม่แตกไม่เป็นเกาะ ซึ่งความหมายของเส้นชีวิตก็คือความแข็งแรงของร่างกาย การดำเนินชีวิตที่ไม่มีอุปสรรคปัญหา แต่ถ้ามีพวกเนินพวกเกาะพวกเส้นไม่ดีมาสัมผัสก็จะเป็นเรื่องไม่ดีเข้ามาขัด ทำให้ช่วงจังหวะชีวิตของเราที่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะ ถอยลงมา ตามเส้นต่างๆที่ไม่ดีที่เข้ามาสัมผัสนะครับ ต่อไปเส้นสมอง เส้นสมองก็เช่นกันควรจะคมชัดเข้ม และมีความยาว ในกรณีที่เส้นสมองมีความสั้น คนคนนั้นมักจะคิดอะไรไม่ละเอียด ทำอะไรไม่รอบคอบ เป็นคนที่ไม่ชอบคิดเยอะนะครับ ซึ่งแน่นอนละการทำอะไรแต่ละอย่างถ้าเราคิดน้อยก็มักจะมีปัญหา หรือมีสิ่งที่ไม่ดีเข้ามา แล้วในการแก้ไขปัญหาก็จะทำได้ไม่ค่อยดี แต่ในคนที่รอบคอบมีการวางแผนมีการคิดเยอะ ก็มักจะสำเร็จได้มากกว่านะครับ อ่ะต่อไป เส้นใจ เส้นใจควรจะยาว มาจนถึงเนินพฤหัส เส้นใจบอกถึงอะไร บอกถึงความตั้งใจ ความมีวินัย ความรับผิดชอบ ยิ่งถ้าของใครเส้นใจสั้น หรือ สั้นแล้วก็ชี้ขึ้นมาเนิน เสาบนนิ้วกลางนะครับ ก็จะเป็นคนที่เอาแต่ใจ ไม่มีความรับผิดชอบ ไม่สนใจใคร เพราะฉะนั้นเส้นใจที่ดีควรจะขึ้นมาถึงเนินพฤหัส แล้วก็ไม่สุดจนเกินไป เพราะว่าถ้าสุดไปเนี่ยก็จะเป็นคนที่ทำอะไร เกินความจำเป็น เป็นคนที่สุดโต่ง ทำอะไร โดยคิดถึงแต่เป้าหมายโดยไม่สนใจใครก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ ถ้ายาวเกินไป เส้นต่อไปคือเส้นวาสนา เส้นวาสนา ควรจะขึ้นมาอย่างน้อยจนถึงเส้นใจนะครับ เส้นวาสนาที่ดีควรจะมีความ คมชัดลึก ไม่มีเกาะ ไม่ขาด และถ้าจะให้ดีเส้นวาสนาควรจะมาจากเนินจันทร์ด้วย ก็คือเส้นประมาณนี้นะครับ เส้นวาสนาที่มาจากเนินจันทร์เนี่ยจะเป็นเส้นที่ เป็นการที่ทำงาน การประกอบอาชีพ การหาเงินได้ง่าย มีโอกาสเยอะ มีคนให้โอกาสเยอะ ทำอะไรมักจะไม่เหนื่อย เหมือนเส้นวาสนาที่ขึ้นมาตรงๆนะครับ ต่อไปนอกจากมีเส้นวาสนาแล้ว ควรจะมีเส้นอาทิตย์ เป็นเส้นของชื่อเสียงเกียรติยศ การยอมรับเงินทอง แล้วก็มีเส้นวาสนา ต่อไปก็เป็นเส้น พุธนะครับ เส้นพุธก็เป็นเรื่องของการติดต่อเจรจาค้าขาย ถ้าเรามีเส้นทุกเส้นเนี่ยมาสัมผัสกัน ก็คือเส้นพุธเส้นอาทิตย์และเส้นวาสนามาสัมผัสกันจะดีมาก เพราะว่า สามเส้นนี้ก็จะมีอิทธิพลต่อการส่งเสริมกันให้ประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น มากขึ้น สำหรับใครที่มีเส้นมีเนินสมบูรณ์ตามนี้ก็รับรองครับ ไม่มีจนแน่นอน สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบศึกษาเรื่องลายมือก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ